สวัสดีค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มาดูกันนะ หัวข้อนี้นะคะ เป็นความรักระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ แม่หมอจะดูของคนโสดก่อนแล้วตามมาที่คนมีคู่นะคะ มาขอพลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยนะคะ แม่หมอจะดูพลังงานคุณก่อนนะ พลังงานของคนโสดวันอาทิตย์นะคะ พวกคุณเป็นยังไงกันบ้างนะ มา ดูกันเลย คนโสดวันอาทิตย์นะคะ Hermit <laughs> ค่อนข้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวมากนะคะ คนโสดวันอาทิตย์นะ หรือบางคนกำลังเรียนรู้นะคะ ศึกษาเกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นศึกษาทางโลกออนไลน์ก็ได้ ศึกษาทางจิตก็ได้ บางคนสวดมนต์ภาวนา นั่งวิปัสสนาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม บางคนกำลังหางานใหม่ หาทางออกให้กับชีวิต หาหนทางให้กับชีวิตก็ได้นะคะ หาหนทางเรื่องการงานการเงินหรือความรักแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มาดูต่อนะ หนึ่งคาถานะคะ อืม คนโสดวันอาทิตย์อยากได้งานใหม่เนาะ บางคนอยากเริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากเริ่มต้นงานใหม่ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ที่มันแบบว่าทำให้ชีวิตรุ่งเรืองอ่ะ อืม อยากเริ่มต้นอะไรที่มันแบบ ให้มันเจริญงอกงามแบบ คือคุณคาดหวังความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าการจะเริ่มต้นอะไรก็ตามอ่ะ คุณจะคาดหวังความสำเร็จว่าแบบอยากเริ่มต้นแล้วแบบ เจริญงอกงามต่อไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม แต่ก็เป็นสิ่งที่ถูกนะ ใครเริ่มต้นก็คาดหวังความสำเร็จทั้งนั้นเนาะ อืม แล้วแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะ บางคนอาจจะได้ข่าวดีด้วยก็ได้นะคะ ได้ข่าวดีได้เจอปาฏิหาริย์อะไรแบบนี้นะคะ แต่อีกในหนึ่งที่แม่หมออยากจะบอกคนวันอาทิตย์อย่าอยู่กับตัวเองมากเกินไปนะ เพราะสมัยนี้เป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะ การอยู่กับตัวเองมากๆเป็นไพ่ Hermit เป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ แม่หมอบอกนะ เอ่อ อย่าอยู่กับตัวเองมากเกินไป ต้องออกมา เข้าสังคมบ้างนะคะ หรือว่าคุยกับคนรอบข้างบ้างอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ อย่าจม อย่าจมอยู่คนเดียวนะคะ มาดูต่อค่ะ <coughs> โอ้ คุณดูหัวร้อนมากเลยนะ บุคลิกคุณเป็นคน <laughs> แม่หมอไม่ได้จะว่านะแต่ห้าไม้เท้าคุณดูเองไหมล่ะ <laughs> นะคะ ห้าไม้เท้านะมันเป็นพวก พร้อมมีเรื่องอ่ะเออมันเป็นประมาณนั้นอ่ะมันเป็นพวกคนใจร้อนอารมณ์ร้อน นะคะมันเป็นลักษณะอาการเหมือนคนแบบ พร้อมที่จะมีเรื่องตลอดเวลาต้องควบคุมอารมณ์หน่อยนะคะเอ่อควบคุมอารมณ์ควบคุมสติให้มากๆอะไรอย่างเงี้ยบางสิ่งบางอย่างนะอะไรที่คุณไม่ถูกใจนะคุณคุณแบบพร้อมเลยอ่ะเออมันประมาณนั้นด้วยหรือเปล่าอีกในหนึ่งคุณต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะมีเหตุที่มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆด้วยความคิดเห็นไม่ตรงกันทัศนคติอะไรไม่ตรงกันแบบเนี้ยนะคะ อืมจะเกิดปัญหาขึ้นได้ นะโอ้ยแม่หมอสะอึก <laughs> มาดูสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณดีกว่านะคะสถานการณ์ความรักนะคะของคนโสดวันอาทิตย์เป็นยังไงกันบ้างมาดูกันนะคะ The Star สี่คทานะคะ ห้าถ้วยแปดเหรียญ Judgment โอเค สถานการณ์ความรักของคนโสดวันอาทิตย์นะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะกรณีแรกนะคะคุณโสดจริงๆอะนะคะโสดแต่แบบ โสดอยู่กับครอบครัวนะอยู่กับครอบครัวมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะแต่สิ่งที่คุณทุกข์อะแต่คุณมีความทุกข์ในใจนะคะมีความทุกข์มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันอยู่ในใจอาจจะเป็นแบบในเรื่องของการเงินก็ได้อยากให้ชีวิตมันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะคาดหวังการทำงานที่ได้เงินเยอะๆ อืมแล้วมันผิดหวังก็ได้ด้วยนะคะเนี่ยมัน แล้วอยากให้ชีวิตทุกๆอย่างมันดีขึ้นอะไรแบบนี้อันนี้คือโสดแบบโสดสนิทจริงๆนะคะอ่าแล้วอีกในอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เพิ่งโสดก็ได้หรือว่าคนที่เคยมีอดีตมีประเด็นในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีการเยียวยาจิตใจเกิดขึ้นคุณหรือว่าคนที่เคยผิดหวังในความรักมาก่อนเนี้ยนะคะคุณรู้สึกดีขึ้นแล้วนะคะหลายดีขึ้นหลายๆอย่างนะคะมีความสุขมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เคย เคยมีครอบครัวแล้วเคยผิดหวังอะไรเงี้ยแต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเจ็บปวดหรือว่าความทุกข์ยังอยู่ในใจอยู่นะคะแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคือมันมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะกรณีที่เป็นคนเก่าๆนะคะมีเกณฑ์วนกลับมาด้วยนะหรือคนโสดที่โสดสนิทอย่างที่แม่หมอพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอาจจะ คาดหวังหรือขมักเขม้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะได้เจอคู่ที่มั่นคง ได้เจอคู่ที่ คู่ที่เป็นความหวังให้กันและกันได้นะคะสามารถมั่นคงแต่งงานกันได้อาจจะเป็นคู่ในอดีตชาติด้วยก็ได้นะคะมีเกณฑ์การสานความสัมพันธ์กันแต่ว่าอาจจะแบบ ยังมีความทุกข์มีปัญหาในจิตใจไม่คุณก็เขาก็ได้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินนะคะพฤษภมังกรกันนะชาวราศีกุม ชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก แบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูพลังงานกันนะคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ คนคนนี้เขาเป็นใครนะคนที่จะเข้ามา อ่ะเนี่ยอาจจะเป็นคนในอดีตชาติคนเก่าในอดีตชาติก็ได้นะคะมีเกณฑ์การกลับมากลับมาสานความสัมพันธ์ของกับคุณอีก แต่อีกในกรณีหนึ่งก็คือเป็นคนเก่าในชาติปัจจุบันนี้ก็ได้จะเป็นใครก็ได้นะคะอืมเนี่ยพลังงานออกมาประมาณนี้มาดูซิว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะขอดูพลังงานดูตัวตนเขาหน่อยนะ เก้าไม้เท้า เดท ชัดเจนไหม Tower เอ่อ King ไม้เท้า Queen ไม้เท้าสุดยอดมาก เป็นคนที่เคยทิ้งเคยเทเคยจบกันไปเคยทะเลาะกันไปแบบรุนแรงบ้านแตกสลายขาด เออมี Tower ขึ้นมานะคะเป็นไพ่ติดกับ Death เป็นไพ่แห่งความรุนแรงการจบแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันการจบแบบ เปรี้ยงเดียวเท่านั้นอะไรแบบนี้ อืมการโดนทิ้งโดนเทกันไป นะคะ มี King กับ Queen ขึ้นมาแม่หมอมองว่า สุดท้ายแล้วมันมีพลังงานของความเป็นคู่ พลังงานของความเป็นคู่กันนะคะเนี่ยอันนี้จะเป็นกรณีคนเก่าในปัจจุบันชาตินะคะเนี่ยมันมีพลังงานของความเป็นคู่สุดท้ายแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาครองคู่กันหรือกลับมาอยู่ด้วยกันแบบนี้อีกก็ได้แต่ชีวิตของคุณอาจจะต้องผ่านปัญหาอย่างที่บอกไปอย่างที่คุณเจอกันแล้วเนี่ยนะคะอืม ถ้าใครสำหรับใครที่ยังไม่เจอนะพาคู่ไปทำบุญเยอะๆมันเปลี่ยนดวงได้นะคะจากคู่เวรคู่กรรมหรือคู่ทะเลาะวิวาทกันนะ พอทำบุญด้วยกันบ่อยๆใส่บาตรด้วยกันบ่อยๆนั่งสมาธิสวดมนต์ด้วยกันบ่อยๆนะคะกลายเป็นคู่บุญคู่บารมีเลยนะดวงมันจะเปลี่ยนขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีกในหนึ่งนะคะก็คือว่า คนที่เข้ามาคนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายมาเคยมีประเด็นในเรื่องความรักมาเลิกลาหย่าร้างกันมานะคะเออเป็นคนที่เก่งมากๆเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดีนะหน้าที่ตำแหน่งการงานที่ดีอาจจะตำแหน่งสูงด้วยซ้ำนะคะแล้วเป็นคนที่เก่งวางแผนเก่งคิดเก่งทำเก่งทุกสิ่งทุกอย่างเก่งทั้งเรื่องในบ้านเก่งทั้งเรื่องนอกบ้าน เป็นคนที่ดูดีนะแต่งตัวดี แต่เป็นคนหัวร้อนใจร้อนเหมือนกันนะคะเออไม่ใช่ไม่ใจร้อนนะเพราะว่ายังไงก็มี Tower มี Death ขึ้นมาบางบุคลิกเขาเป็นคนเฉียบเฉียบ บางบุคลิกเขาเป็นคนที่แบบ เกรี้ยวกราดก็มีนะคะเออแต่เป็นคนที่เก่งเป็นธาตุไฟนะเป็นธาตุไฟนี่ก็ไฟ นะคะนั่นแหละเป็นคนที่เก่ง เก่งมากๆนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยนะ มาดูกันต่อนะคะคุณกับเขาจะได้คบกันไหมนะ สองถ้วย อัศวินไม้เท้าและสุดท้ายโอ้โห อย่างเร็วเลยนะอืมอัศวินทั้งนั้นนะ มาแน่นอนนะคะมาอย่างรวดเร็วด้วยนะคะแม่หมอมองว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เจอคุณมีเกณฑ์จะได้เจอนะเร็วๆนี้แน่นอนนะคะมีสองถ้วยขึ้นมานะได้คบกันแน่นอนมันมีความเป็นคู่รักเห็นไหมล่ะแม่หมอบอกแล้วนะมันมาเป็นคู่ตั้งแต่รอบนี้ละ นะคะอืมแล้วก็เป็นคู่ที่เนี่ยตั้งแต่สี่ไม้เท้าแล้วนะคะคุณจะเจอคู่ที่สามารถมั่นคงได้แต่งงานได้แบบนี้เป็นต้นเนาะถ้าเป็นคนเก่ากลับมาก็คือกลับมามั่นคงได้อีกเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ โอเคมีความเป็นสองถ้วยมีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะได้คบกันแน่นอนแต่ดูนะสถานการณ์ความรักของคุณคนที่เป็นคู่กันไม่เสมอไปว่าการคบกันสถานการณ์ความรักมันจะต้องดีนะคะมันมีหลายๆอย่างคู่เวรคู่กรรมนะคะในอย่างอันนี้มันขึ้น Death ขึ้น Tower มาแล้วนะ ถ้าใครที่ผ่านอุปสรรคครั้งนี้มาแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสถานการณ์การคบกันครั้งนี้ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะจะดีไหมนะมาดูกันนะคะทั้งคนเก่าคนใหม่นะ อัศวินถ้วย Wheel of Fortune โอ้ Queen ถ้วยเด็กดาบ อ่าเก้าแปดดาบนะยังจะเหลือพลังงานอันนี้อีก แม่หมอมองว่ามันก็มีทั้งดีและไม่ดีอีกนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะคะมันก็ยังมีในเรื่องของความเอาแต่ใจตัวเองหรือเรื่องความใจร้อนมันยังคงมีอยู่นะคะเออบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์ความรักมันเกิดขึ้นมารุนแรงเนี่ยติดดาบกระดาบอีกอีกแล้วเห็นไหมดาบกระดาบขึ้นมานะค่อนข้างที่จะรุนแรงบางครั้งอะทะเลาะกันไม่ยอมกันแปดดาบนี่แรงมากนะคะเวลาทะเลาะกันหรืออะไรกันแบบเนี้ยนะอืมแต่ความรักมีไหมมีนะคะรักกันต่างคนต่างรักกันสถานการณ์เนี่ยนะรักกันดูแลซึ่งกันและกันเวลาบทจะดีก็ดีเอาอย่างนี้ละกันบทจะดีก็ดีอ่ะบทจะร้ายก็ร้ายน่าดูมันเป็นประมาณนี้เลยนะคะ <coughs> บทจะรักกันก็รักกันมากๆนะดูแลซึ่งกันและกันจิตใจดีมีเมตตาต่อกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ มีการขยับขยาย ความรักคือมันจะโตขึ้นโตขึ้น แบบนี้นะ คือยิ่งอยู่ยิ่งรักกันอะไรประมาณนี้แต่ถามว่าอารมณ์ความรุนแรงการทะเลาะมันก็ยังมีอยู่นะ อย่างที่แม่หมอบอก ถ้าวิธีแก้ก็คือว่าพาไปทำบุญคู่กันบ่อยๆ จากคู่เวรคู่กรรมหรือคู่ที่มันขัดแย้งกันมากๆอ่ะ มันจะได้ กลายเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ส่งเสริมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้ไม่ต้องกลัวนะคะ หรือคุณจะไม่เลือกคนคนนี้เลยก็ได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็คือแล้วแต่ตัวคุณเองนะคะเออถ้าอยู่เป็นโสดมันก็ดี มันก็มีความสุขกับครอบครัวแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือกรณีถ้าคุณจะเลือกโสดนะ คุณมีความสุขเลยนะกับครอบครัว แต่คุณอาจจะมีความทุกข์เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินและการงาน อยากให้มันดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม มา มาดูซิคุณจะเจอกับคนคนนี้ที่ไหนนะคะ เด็กถ้วยเจอในสถานที่ที่มีน้ำร้านกาแฟร้านอาหาร สถานที่ชิลๆ เออที่ไหนก็ได้นะคะ ชิลๆ มาดูซิแล้วความรู้สึกกันบ้าง เอาเอาดูอันนี้อีกทีดีกว่า จะเจอกันที่ไหนได้อีกนะคะ หนึ่งเหรียญ <laughs> หนึ่งเหรียญ อืม ที่ที่ จะบอกว่ายังไงอะที่ที่เกี่ยวกันในเรื่องของความมั่งคั่งการเงินการงานก็ได้นะ หรือที่ที่มันอยู่สูงสูง เออ บนเครื่องบินอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ เจอกันบนเครื่องบิน เจอกันในสถานที่ที่เกี่ยวกันในเรื่องของการลงทุน อสังหาริมทรัพย์ บ้านช่องห้องหอได้หมด มาดูต่อนะคะ คนคนนี้เห็นคุณครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ อัศวินเหรียญ อ่า อัศวินเหรียญนะคะ ระวังเขามองในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะ อืม ระวังเขามองในเรื่องของผลประโยชน์กับคุณด้วย มาดูต่อนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกกับคุณยังไงอีกนะคะ เมจิเชียน เขามองว่าคุณเป็นคนที่พูดเก่งนะคะ พูดเก่งฉลาด มีสติปัญญา มีปฏิภาณไหวพริบ คือเรียกว่ามีลูกเล่น <laughs> คุณเป็นคนที่มีลูกเล่น มีลูกล่อ มีลูกชน อะไรแบบเนี้ยนะคะ เขามองแบบนั้นก็ระวังเขาคาดหวังผลประโยชน์จากคุณตรงนี้ด้วยนะคะ อืม นะ ก็ประมาณนั้น แต่ถ้า <laughs> คู่กันยังไงมันก็ต้องไอ้นี่อยู่ดีนะ แล้วคุณล่ะ เห็นคนคนนี้ครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ Temperance คุณคิดว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้เหรอ มาดูต่อนะคะ สิบดาบ คุณมองว่าคนคนนี้อาจจะเคยผ่านวิกฤตในชีวิตอะไรหนักหนาสาหัสมาก่อน หรือคนคนนี้เพิ่งเลิกลาหย่าร้างมาก่อนก็ได้ อืมกำลัง balance อารมณ์กำลัง balance จิตใจในเรื่องที่มันบาดเจ็บ รักษาตัวเองอยู่ก็ได้ด้วยนะเออประมาณนั้นนะคะโอเคสำหรับคนโสดนะคะแม่หมอขอไปต่อกันที่คนมีคู่นะ มาดูกันเลยคนมีคู่ ที่เกิด วันอาทิตย์ <coughs> ขอพลังงานคนมีคู่วันอาทิตย์นะคะที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ พวกคุณเป็นยังไงกันบ้างดูพลังงานพวกคุณก่อนนะ Chariot นะคะไม่ค่อยอยู่กับที่ไหมอะช่วงเนี้ยเดินทางไปเดินทางมาไปนู่นไปนี่อยู่บ่อยๆอะไรแบบเนี้ยนะคะอืม เป็นช่วงที่คุณต้องออกรบออกลุยนะคะในเรื่องของการทำงานก็ดีในเรื่องของอะไรก็ดีแบบเนี้ยคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่ก็ต้องเดินทาง หรือว่าต้องแบบจริงจังขึงขังขมักเขม้นเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานแบบนี้ก็ได้เป็นคนลุยๆนะคะบางคนมีเกณฑ์เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศก็ได้ด้วย หรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติไปเลยต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้นะคะ มาดูต่อค่ะ โอ้มีความอยากเยอะแยะมากมายมีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายนะคะในใจเนี่ยอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากทำนู่นอยากทำนี่อยู่ตลอดเวลาคือสมองคิดตลอดเวลาเพ้อฝันอยู่ตลอดเวลาอยากจะทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเหมือนเป็นคนที่มีจินตนาการนะคะมีจินตนาการแล้วก็มีความคิดอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยนะคะในสิ่งที่อยากจะได้ในสิ่งที่อยากจะทำ อืมนะ มาดูต่อนะคะ หรือการเดินทางครั้งนี้นะคะเป็นการเดินทางเพื่อความฝันของคุณก็ได้นะการเดินทางเพื่อความฝันหรือการเดินทางในสิ่งที่คุณฝันไว้อะว่าคุณจะไปที่นี่ที่นี่แบบนี้ก็ได้นะบางคนเดินทางไปเที่ยวก็ได้นะคะมาดูต่อ มีเกณฑ์เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศละจริงๆนะคะเนี่ยอืม สามดาบดูเจ็บปวดเนาะดูผิดหวังดูเสียใจนะคะอืมมีความเสียใจมีความผิดหวัง มีประเด็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ยดราม่าหรือจริงๆลักษณะของคุณนะคุณคนที่ใจร้อนนะคะคุณเป็นคนที่ใจร้อน มากนะเออใจร้อนมากอารมณ์แบบ อารมณ์ค่อนข้างที่จะขุ่นมัวเอออารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์แบบ หุนหันพลันแล่นเหมือนกันนะคะเออเวลาจะอะไรแบบเนี้ย มาดูพลังงานคู่ของคุณบ้างนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์คู่ของคุณเป็นยังไงกันบ้างมาดูกัน คู่ของคนวันอาทิตย์นะคะ สี่ดาบ พลังงานแห่งความเงียบ พลังงานแห่งความเงียบ เอ่อ อาจจะแบบ ตกงานไหม สวดมนต์อยู่บ้านหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะคะ เอ่อ สวดมนต์อยู่บ้าน หรือว่าเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไร อะไรแบบเนี้ย หรือว่า เจ็บป่วยหรือเปล่านะ บางคนแบบอาจจะป่วยก็ได้นะคะ ป่วยนอนติดเตียง หรือว่า มีปัญหาในด้านสุขภาพก็ได้ หรือว่าสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรแบบเนี้ยต้องอยู่เฉยๆ กระดุกกระดิกมากไม่ได้ คือหมายถึงว่าจะขยับมากไม่ได้นะ เรื่องการเงินมันไม่เพียงพอหรือมันไม่มากพอให้เรา ออกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อ่ะ เข้าใจไหม เออ เหมือนมันเป็นสภาวะที่แบบต้องอยู่เฉยๆไปก่อนแบบนี้นะคะ หรือตัวเขาเองก็เป็นคนที่แบบเงียบๆนิ่งๆด้วยก็ได้นะคะ มาดูต่อ อ่า แต่เขาเป็นคนมีไฟนะ <laughs> เออ บางทีอะดูนิ่งๆก็จริง แต่คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนเก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดในเรื่องของการทำงานในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ หรือการวางแผนต่างๆนะคะ อืม เป็นคนที่มุ่งมั่นทำอะไรแล้วเนี่ย ทำจริงนะ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่มองการไกลมากๆในเรื่องของการทำงาน การติดต่อการเจรจาสื่อสารคนนี้ค่อนข้างเก่ง หรือ มีส่วนเกี่ยวกับในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ถ้าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับด้วย เรียกว่าการงานต่อไปเดี๋ยวมันจะดี มันจะไม่นิ่งแบบนี้อีกแล้วนะคะ จะดีขึ้น ก่อนหน้านี้ถ้าเรื่องการงานมันนิ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น หรือธุรกิจมันจะดีขึ้นแบบนี้ได้ด้วย นะคะ บางคนถ้าก่อนหน้านี้ตกงานเดี๋ยวมีเกณฑ์จะได้งานนะคะ รออีกหน่อย นะ มาดูต่อนะคะ แฮงแมน อืม แฮงแมน ดูเครียดๆ ดูนิ่งๆ ดูแบบ บางคนตกงานจริงๆอ่ะ อืม ต้องใช้เวลานะ แม่หมอบอกเลยว่าในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างคุณต้องใช้เวลาคิดทบทวนปัญหาหรือบางอย่าง อีกในนึงนะ พวกคุณมีปัญหากันหรือเปล่านะคะ ทะเลาะกันมีปัญหากันเลิกลากัน ถ้าไม่ได้บางแฮงแมนบางครั้งมันไม่ได้แปลว่าเลิกแล้วจากกันไปนะ บางทีทะเลาะกันแล้วต้องทนอยู่กันด้วยความเจ็บปวด จำอยู่จำทน คุณก็ทนเขา คุณก็ทนเขาก็ต้องทน คุณก็เจ็บมีแต่ความทุกข์ เขาก็ต้องทุกข์แบบทน หลายอย่างเลยเนี่ย เนี่ยถ้าคุณอยู่มันจะมีปัญหาแบบเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะเนี่ย อยู่แบบทุกๆทนๆ <laughs> มาดูต่อนะคะ อ่า สถานการณ์ความรักของพวกคุณเป็นยังไง เออ อีกอย่างหนึ่งนะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ไมเกรน ระวังไมเกรนปวดหัว เดินเซน้ำในหูไม่เท่ากันปวดเข่า แบบเนี้ยเรื่องสุขภาพนะคะ เป็นได้ด้วยนะ มาดูสถานการณ์ความรักของพวกคุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้างมาดูกัน Devil เด็กถ้วยกับ Devil อืม ถ้ามีการคุยกันก็คุยกันเรื่องเงินนะนะ มีการตกลงกันเจรจาเรื่องเงิน เรื่องอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้สถานการณ์ความรักมีเดวิลเข้ามา ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ การมีปัญหา มีติดกับเด็กขึ้นมาสองอันเนี่ย มีปัญหากับลูกหรือเปล่านะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักอย่างเดียว ระวังมีปัญหากับลูก หรือว่าถ้าลูก หรือถ้าคู่เนี่ยเป็นคู่รักต่างวัยนะคะ ก็ได้ด้วยนะ เอ่อ อารมณ์การมีปัญหา หรืออีกในนึงก็ระวังอะไรที่มันซับซ้อนนะ ปิดบังซ่อนเร้นแบบนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่แม่หมอมองเห็นมันไม่น่าจะใช่ มันเกี่ยวกันในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกโกรธ เออ ความรู้สึกโกรธโมโหแบบนี้เป็นต้นนะเนี่ยต้องระวังอารมณ์มันจะมีอารมณ์ตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ อืม อาจจะเนี่ยมีปัญหากับกับลูกได้นะคะ มีปัญหากับลูก แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยมีไพ่เด็กขึ้นมาทั้งสองใบเห็นไหมล่ะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการคุยกันการตกลงเจรจาอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของเงินนั่นแหละนะคะ สถานการณ์ความรักคุณก็ประมาณนี้เนาะถือว่าก็โอเคอยู่นะคะ ใบสุดท้ายเป็นหกไม้เท้านะคะ อืม ถ้าเกิดว่ามีปัญหากันก็เดี๋ยวก็ได้กลับมาคุยกันนั่นแหละนะคะ อืม ได้กลับมาคุยกันอาจจะเป็นเพราะเรื่องเงิน <laughs> ถึงได้กลับมาคุยกันแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะ ขอดูสรุปนะคะ มาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติม ความรักของคุณช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมมาดูกันนะคะเก้าไม้เท้าห้าดาบหกเหรียญสองคทา The Fool อืม เห็นไหมมีเรื่องอารมณ์ทะเลาะกันนะคะ มีปากเสียงนะ มีปากเสียง มีการทะเลาะกันอยู่โดดเดี่ยวนะ สถานการณ์นะนะคะ ใครบางคนไม่คุณก็คู่ของคุณนะคะ ไม่คุณก็เขานะสภาวะมันเหมือนโดนทิ้งโดนเทให้อยู่คนเดียว อยู่โดดเดี่ยว อืม อะไรแบบเนี้ย อยู่แบบจำทน อยู่แบบทุกข์ เหมือนแฮงแมนที่ขึ้นมานะคะเป็นเพราะความเกรี้ยวกราดเป็นเพราะอารมณ์ฉุนเฉียวเป็นเพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน เป็นเพราะ การที่มีอีโก้สูงเอาแต่ใจเอาแต่ความรู้สึกเอาแต่อารมณ์ของตัวเอง นะคะอืม แต่ก็มีการถ้าทะเลาะกันก็มีการกลับมาให้โอกาสกันนะหรือว่า ให้เงิน <laughs> แบบนี้ก็ได้นะคะให้เงินหกเหรียญให้เงินให้โอกาสกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ก็ทุกอย่างก็ยังดียังมองอนาคตยังมีอะไรเหมาะร่วมกันอยู่แบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม หรือว่าพวกคุณนะต่างคนต่างใช้ชีวิตแบบอยู่ในโลกโซเชียลก็ได้นะเพื่อความสุขเพื่อความสบายใจของแต่ละคนนะมันเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะคะเออมีความสุขต่างคนต่างแบบ ใช้โลกใช้โทรศัพท์อะอยู่กับโลกโซเชียลตลอดเวลาแบบนี้ก็ได้ทำอะไรตามอารมณ์ ปล่อยคือเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาจะปลดปล่อยอารมณ์อะไปปลดปล่อยตามโลกโซเชียลอะไรเงี้ยเออ นะทำนู่นทำนี่ดู YouTube บ้างหรือว่า ทำดูอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเล่นแต่โทรศัพท์แบบนี้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะโอเคมาขอดูความรู้สึกกันบ้างนะคะคู่ของคุณคิดและรู้สึกกับคุณยังไงมาดูกัน Magician คู่ของคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยม เออ ฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมเจ้าเล่ห์ก็ได้หรือเป็นคนที่มี ปฏิภาณไหวพริบก็ได้เป็นคนช่างพูดหรือเป็นคนการติดต่อการพูดจาอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างที่จะเก่งหรือเป็นคนฉลาดนั่นแหละนะอีกในหนึ่งก็ ฉลาดพลิกแพลงหาตัวจับยากเออมีเล่ห์เหลี่ยมด้วยประมาณนี้นะคะแล้วคุณล่ะคิดยังไงกับคู่ของคุณนะคะมาคนวันอาทิตย์คิดแล้วรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณ Hermit นางเงียบมากอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นะคุณคิดว่าคู่ของคุณเนี่ยแบบชอบใช้ชีวิตอยู่ในโลกส่วนตัวนะคู่ของคุณอาจจะเหมือนต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะเนี่ยนะคะใช้ชีวิตอยู่ในโลกส่วนตัวเนี่ยอาจจะใช้โซเชียลตลอดเวลาเลยก็ได้หรือว่า ไม่ชอบให้ใครมายุ่งอะทำอะไรอยู่คนเดียวแบบเนี้ยนะคะชอบหาข้อมูลชอบหาความรู้แต่คุณมองว่าคู่คุณเป็นคนที่มีสติปัญญานะคุณทั้งคู่เป็นคนที่มีเซนส์นะเนี่ยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทั้งคู่เลย นะคะ เป็นคนที่มีเซนส์มีญาณปัญญาสูงมากๆนะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ